ตัววาเทคนะครับผมสี่ใบ ปล่อยไปเบิดแล้วนะครับผม แล้วก็วาเทคก๊อปตัวนี้ก็ก๊อปวาเทคนะครับผม ก็ปล่อยไปเบิดแล้วนะครับมิกกะ ปล่อยครับผมปล่อยแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นมาเอาครับนี่ มิกคอร์ดไม่ลอยนะครับผม รอเพิ่นมาเอาอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ ปล่อยขายหมดแล้ว ก็คืออำลาวงการครับผมเสียงกลางกับ ติดจองไม่เบิดแล้วนะครับผม เครื่องปั่นก็ เราเนาะครับ ย้ำนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของมือใหม่ทั้งหมดนะครับผมที่ผมเอามาใส่ นะครับของมือใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นคอร์ดเป็น มิก ตู้กลางดอกไม้หมดครับ บ่มีหยังเป็นของมือสองจากอัน ตู้วาเทคกับมือใหม่แต่ว่าก็ใส่งานแล้ว นะครับผม อ่ะนะครับผมคลิปนี้ก็ บอกไปเพียงส่ำนี้นะครับผม ก็ได้อำลาวงการไปแล้วนะครับมาเพิ่มเสียง เมื่อยแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ